ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนในรุ่น ยู เก้า และ ยู สิบเอ็ด สิทธิชัยอะคาเดมี่นะครับคู่ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในคู่ที่ ห้า นะครับ ยังอยู่ในรุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง TD Academy ครับ เจอกับสิทธิชัยอะคาเดมี่นะครับ เรียกว่าทั้งสองทีมนี้ก็ไม่ไกลกันมากเลยนะครับ อยู่แถวในเมืองด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับ ก็ขอทักทายคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในสนามด้วยนะครับ ผมบิวจักรินทร์สิริมุพรจาก BEWZONE Channel นะครับ วันนี้มารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันไปพร้อมกันนะครับ เอาละครับ เริ่มนะครับ คู่ที่ห้าวันนี้นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือทุกทีมด้วยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเวลานะครับ ที่จะถึงแต่ละทีมนะครับ อย่าลืมใครมีรายชื่อของแต่ละทีมช่วยส่งมาที่ผมด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนี่เราบรรยายไม่สนุกนะ อ่าให้ไปจดเบอร์กับหมายหมายเลขนะครับ กับชื่อเล่นนะครับ มาส่งที่ผมด้วยนะครับ จะได้แบบว่ารู้จักกันนะครับ จะได้ทำความรู้จักว่าแต่ละทีมมีใครกันบ้างนะครับ จะได้แบบว่าบรรยายแบบสนุกยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราบรรยายกันไปก่อนนะฮะในระหว่างรอรายชื่อครับ ดูคู่นี้ครับ เตะไปก็ออกข้างไปนะครับ ที่เป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบโมงห้านาทีครับ ถือว่าก็ สบายๆครับวันนี้ สำหรับกติกาในการแข่งขันก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะแข่งกันครึ่งละ สิบ นาทีครับ สองครึ่งรวมกัน ยี่สิบ นาทีทุกรอบเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเสมอในเวลานี่จุดโทษนะครับ ฝั่งละสามคนครับ ซึ่งโอ้โห โดยเฉพาะคู่ที่สามนี่จุดโทษมาราธอนเลยครับ สิบสอง ครั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ สิบเอ็ด ครั้ง สิบสอง ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ จะมีจุดโทษอีกหรือไม่ครับ นี่ครับสิทธิชัยนี่เสื้อสีเหลืองนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ในกระดาษที่ทีดีขวาไปซ้ายนะครับ ถ้าเป็นทาง หน้าจอนะครับ ฝั่งผมนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับอ่า ฝั่งตรงข้ามกับสนามเปตองนะครับ เอาละครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ทีดีนี่ถือว่า comeback อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากหายไปนานครับ วันนี้ถือว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่สิทธิชัยวันนี้นี่รับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านครับวันนี้ ถึงแม้วันนี้จะเป็นรายการเล็กๆครับแต่ว่าก็มี ทีมที่ถือว่าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีครับมาแข่งขันกันนะครับ มาร่วมสร้างสีสันในวันนี้ครับอย่างกอรี่ซีนี่ก็ขาประจำครับเบียโกไซก็ขาประจำอยู่แล้วนะครับยังมีทีมจากต่างจังหวัดด้วยนะครับอย่าง ที เค Academy ครับจากจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ยังมีสายบวกขับจากเชียงใหม่ด้วยนะครับ เอายังไงครับเอาโคกรีกันไปแล้วก็ยังไม่ยิงครับแพ้ยังครับ ลุยต่อครับ โอ้โหแล้วก็ออกหลังไหมออกไหม ยังไม่ออก อ๋อออกข้างไปแล้วนะครับ ลุยต่อครับทุ่มบอลนะครับสิทธิชัยทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่ง ไปต่อครับไปต่อเตะเข้าไปเอาพี่โรยโยเยไปดิเย่เอาแล้วครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหมายเลขสามของสิทธิชัยโอ้น่าเสียดายครับไม่มีรายชื่อเราก็ไม่รู้นะครับว่าใครนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับทุกทีมอย่าลืมจดรายชื่อมาที่ผมด้วยนะครับจะได้แบบว่าเราจะได้เรียกชื่อชื่อเล่นน้องๆไปเลยนะครับ ไปจดมานะครับทุกทีมเลยนะครับไม่ว่าจะ ยู เก้า แล้วก็ ยู สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ที่ส่งมานี่มีแค่กอรี่ ยู สิบเอ็ด ทั้งสองทีมแล้วก็สวนเขื่อนนะครับแล้วก็เวโกไสนะครับที่ส่งรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับนอกนั้นไม่มีนะครับ เอาละครับไปต่อครับ สิทธิชัยครับ ออกข้างครับ ทุ่มบอล เอาไปได้หรือเปล่าครับไปแล้วครับตอนนี้เตะไปแล้วก็ออกข้างไปทีนึง เอาเตะมุมมาครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ย้ำอีกทีนะครับว่าครึ่งละสิบนาทีนี่แน่นอนครับคิดไวก็ต้องทำไวแล้วครับ เวลาแบบนี้ครับ เอาละครับไปต่อครับ ยังไงดีครับยังไงดีครับตอนนี้เอาล็อกล็อกกันไปมาครับ เตะเข้าไปติดครับและเจเข้าไปโอ้โหเฉียดครับ เอาละครับถือว่าได้บุกต่อเนื่องเลยนะครับสิทธิชัยครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ ที ดี
เจ๊เดินบนหน่อย
ที ดี นี่ก็อยู่หลังขนส่งจังหวัดแพร่นะครับทีดี Academy นะครับ
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในตัวเมืองครับ เอาละครับออกข้างครับได้ทุ่มบอลครับ ที ดี
เดินหน่อยเบ๊เอ๊ะเจ๊เดินหน่อยลูก
เอาทุ่มบอลมาครับ เอายังไงดีครับเอาได้หรือเปล่าครับสิทธิชัยครับไปแล้วครับสิทธิชัย จริงมีฉลับหน่อยครับเตะมุมครับ
บอลหลังบอลหลัง
เอาละครับเตะมุมครับ เล่นสั้นๆเปิดไปปัดเซฟไปได้ครับ ออกข้าง
เจ๊ไปเจ๊หน่อยมาหน่อยเจ๊ เป็นแขนหน่อยเป็นแขนหน่อย
โมงเข้าไปครับออกหลัง
อ่าไม่เป็นแขนเรายิงไกลได้ตรงนี้ ยอดเบ๊เบ๊ไม่
เตะมุมครับ เล่นสั้นๆครับสิทธิชัยครับ ปัดเซฟโอ้ยเกือบหลุดมือครับ ปวดขึ้นมาครับ เตะติด โมงเข้าไป ยังไงดีครับตอนนี้ ตั้งหลักกันใหม่ครับสิทธิชัยในขณะที่ทีดีนี่โอ้ใช้แผนกดดันเลยครับ ออกข้างได้ทุ่มบอลทุ่มบอลมา ไปต่อครับแล้วก็ออกหลังครับ
ถูกต้อง
เตะมุมครับของสิทธิชัย
ซ้ายเปลี่ยนขวาเปลี่ยนซ้าย
เอาละครับไปต่อเตะเข้าไปโอ้โหเอาแล้วพยายามจะวิ่งขึ้นไปนะครับทีดีครับ ออกข้าง ทุ่มบอลมา
คนเดียวคนเดียว
เอาละครับไปแล้วครับสิทธิชัยครับ ลุยต่อแล้วยิงลงไปโอ้โหเฉียดครับนิดเดียว ลูกเกมนี่ดูเหมือนว่าทางฝั่งสิทธิชัยนี่โอ้เรียกว่าเหนือกว่าครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็นำอยู่หนึ่งประตูอยู่ครับสำหรับสิทธิชัย ออกหลัง มุมครับมุมมุม มุม เอาลุยต่อเตะเข้าไปเอาแล้วจริงไหมครับจริงไหมโอ้ย แม่ ยังไม่ได้จริงครับสิทธิชัย เอาไปต่อครับอุ้ย เตะทิ้งไปทีหนึ่งครับ ทุ่มบอลมา เอาละครับยังไงดีครับทีดีจะขึ้นไปได้หรือไม่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ สิทธิชัยเตะไปทีหนึ่งติดครับ เอาละครับต่อบอลครับต่อบอลไปเรื่อยๆครับ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ โอ้โห ในขณะเดียวกันครับทีดีก็พยายามจะแย่งบอลครับหวดเข้าไปครับ เอาเตะไปทีหนึ่ง เอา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 รอโชคอยู่ครับทีดีครับรอโชคอยู่ ออกหลังครับเอาแล้วครับบุกต่อครับตอนนี้ ทีดีได้เตะมุมครับ เตะมุมมา โอ้โหบุกต่อแล้วครับ เอาแล้วครับไปต่อครับไปต่อยิงติดครับ แล้วก็เคลียร์ออกไป หมดเวลา เป็นนั้นว่า TD Academy ตามสิทธิชัยศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเอานะครับชมไปต่อครับ ในครึ่งหลังนะครับ คู่ต่อไปนะครับให้วอร์มเตรียมพร้อมได้เลยนะครับคู่ต่อไปวอร์มก็วอร์มได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ ระหว่างโซนเขื่อนอะคาเดมี่กับเวียงโกไสวอริเออร์นะครับคู่ต่อไปวอร์มที่ข้างสนามรอได้เลยนะครับ แต่ได้แบบว่าต่อกันได้เลยนะครับ โสนเขื่อนกับเวียงโกไสนะครับ ยู สิบเอ็ด เอาละครับ ไปต่อครับครึ่งหลังครับอีกสิบนาทีครับ เอาละครับเริ่มครับ โอ้โหนี่กาดยิงเลยนะครับนี่ครับกาดยิงเลยคือถ้ากาดยิง ยาวๆไปเลยนี่ ถ้าเกิดเข้านี่คือก็ได้ประตูเลยครับแต่ว่าถ้าไม่เข้านี่บางทีอีกทีมกลายเป็นว่าได้ครองบอลเลยนะเพราะนั้นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ ก็แล้วแต่วิธีของแต่ละทีมนะครับ เอาละครับยังไงดีครับโอ้โห ฟาวครับ ได้ฟรีคิกครับทีดี ไปต่อครับเตะไปเลยชนเสาโอ้โหแล้วก็ต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับ เอาละครับทีดีก็มาสู้เหมือนกันนะครับทีดีครับ ทุ่มบอล เอาใครทุ่มบอลเอา ทีดีนะครับทุ่มบอลครับ ออกข้างครับ เอาทุ่มบอลมาครับ โมงเข้าไปครับ ยิงไปติดครับเอาแล้วครับออกข้างครับ ลุยต่อครับ เอายังไงลองจี้ไปแล้วครับติดเซฟครับ
เมื่อกี้ได้ลงไหมพี่ตัง ลงไหมเมื่อกี้
ลุยต่อครับ เอาละครับทีนี้โอ้โหโดนสกัดออกไป ก็ได้ทุ่มบอลนะครับทีดี ทุ่มบอลมาโมงเข้าไป เอาละครับทีดีเอาแย่งได้ครับสิทธิชัยไปต่อครับโดนจิ้มบอลไปทีหนึ่ง
คนเดียวลูกคนเดียวได้ครับ
ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกครับ แล้วก็ออกข้างไปครับ ได้ทุ่มบอลครับสิทธิชัยพุ่งบอลโอ้โหไปไวเลยครับไปอย่างไวเลย ออกหลัง เตะมุมครับ เอาเล่นสั้นๆเลยครับเปิดไปติดครับ เอาไปแล้วสวนกลับแล้วเอาแล้วครับสวนกลับแล้วครับที่นี่ไปต่อโอ้โห ยังออกมาเคลียร์ไม่ได้ครับสิทธิชัย ประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะครับทั้งสองทีม เอาละครับลุยต่อครับ จับบอลเอายังไงไปแล้วครับตอนนี้ ไปต่อครับ พยายามจะแย่งบอลครับที่ดี เอายังไงดีครับสิทธิชัยไปแล้วครับไปฝั่งขวานะครับ เอา ยิงตีบล็อก โอ้โห ล้มกันไปมาครับแล้วก็ออกข้างไป อย่าได้ทุ่มมาต่อนะครับสิทธิชัย เอาแล้วเอาแล้วครับ ไปนะครับตอนนี้ ยิงไปก็ออกหลังครับ ตักเตะกับเส้นประตู เตะไปครับ พักอกทีหนึ่ง เอาละครับลุยต่อครับจับบอลและลองยิงไปตีเท้าแล้วก็ต้องเคลียร์เคลียร์ไปได้หรือเปล่าครับโอ้โหทีนี้ยังไงต้องเคลียร์มาก่อนครับนี่ครับเคลียร์มาก่อนครับ ไปแล้วครับไปโอ้โหไปไม่ได้ ออกหลัง เตะมุมครับ เล่นสั้นๆ จับบอลได้สิทธิชัยไปต่อครับสิทธิชัยเอาแล้วยังไงล็อกหนึ่งทีโอ้โหสับขาหลอกครับแล้วก็ยิงออกหลัง เอาว่ากันต่อครับ ทีดี
ประกาศให้ คู่ต่อไป ยกยกประกาศ
เอาละครับว่ากันต่อครับ นี่ครับจับบอลครับ หลอกจริงครับเอาแล้วเรียบร้อยเป็นหมายเลขสิบสามครับของสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับสองประตูต่อศูนย์
บิวบิว บิวชื่ออโลนน้องอโลนเบอร์สิบสาม
น้องอโลน
น้องอโลน
เป็นน้องอโลนครับน้องอโลนหมายเลขสิบสามนะครับสิทธิชัยครับสองศูนย์ เอาแล้วครับโอ้โหนี่การจริงเลยครับติดเซฟครับ เอาแล้วครับ เจ้าบ้านครับตอนนี้ เรียกว่าปลุกเสียงเชียร์แล้วครับตอนนี้ เอาละครับไปต่อครับเตะเข้าไปครับติดครับ เอาแล้วยังไงดี ล็อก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 โอ้โห เปิดไปแล้วจับบอลยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงลงไป โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาละครับอยากคงบุกต่อครับยิงไปเลยติด อีกทีนะโอ้โห ไปป่าแม่เลยครับออกหลัง คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับเพราะจบคู่นี้เราต่อเลยนะครับระหว่างเวียโกไสวอลเลอร์กับโซนเคียร์อะคาเดมี่ให้เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับ พอจบคู่นี้เราจะไปต่อเลยนะครับ จะได้มีเสียเวลาครับ เอาละครับลุยต่อครับ นี่ครับตีดโอ้โหแล้วก็ออกนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับช็อตนี้ โดยเฉพาะทีดีนี่คือจบจบแมตช์นี้ต้องรีบพักเลยนะครับเพราะว่า จบคู่นี้นี่ อีกหนึ่งคู่โซนเคียกับเบียโกไสนี่ทีดีจะแข่งต่อนะครับกับกอรี่ซีดีเมนะครับหลังจากจบเบียโกไสกับโสดเขื่อนนะครับเพราะนั้นจบแมตช์นี้ต้องรีบพักเลยนะครับสำหรับทีดีครับ ออก โอ้โหเรียกว่า ความสนุกนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับเลยนะครับวันนี้ครับเอาบอลเด็กมาให้ดูกันที่สวนอ่าไม่ใช่สิครับเอาบอลเด็กมาให้ดูที่ลอกซอโอ้โหไม่จำรายการเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับ มาให้ดูกันที่ลอกซอนะครับวันนี้ครับ เอาบอลเด็กมาให้ดูกันเลยครับมาเยือนสิทธิชัยคาเดมี่บ้างครับหลังจากที่ผ่านมาเราไปกอลี่ไปนาคูนไปสวนเขื่อนครับวันนี้มากันที่ลอกซอครับ กลับมาในเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับไปต่อครับเอายิงไม่ยิงเจ้าโหยยัง เอาพยายามวิ่งแล้วกระโดดไม่ได้ครับ เอาไม่ใช่ครับเป็นเบอร์สามครับขออภัยครับ เอาละครับโอ้ติดนะครับคู่ต่อไปเตรียมพร้อมได้เลยนะครับคู่ต่อไปเตรียมพร้อมได้เลยนะครับจบคู่นี้เราต่อเลยนะครับ เราเราค่อนข้างจะฟิตเวลากันนิดนึงนะครับ ทุ่มบอลมา เคลียร์ออกไป เตะไปเจ้ายาวออกครับ เอาละครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เอาละครับไปต่อครับและจริงเคลียร์ออกหลังครับเอา เอาหมดเวลา เปรียว่าสิทธิชัยอะคาเดมี่ก็ชนะ TD ACADEMY ไปสองประตูศูนย์ครับ